ขอบสนาม top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 เหตุการณ์เดือดในเอลกลาซิโกอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 ย้อนกลับไปในรอบชิงโกปาเดเรเมื่อปีก่อนจากจังหวะที่เนม่าแกทิ้งตัวล้มลงในเขตโทษต่อหน้าฟาบิโอโคเอนทราวและเนม่าแกแสดงการิยากวนส้นตีนเอาหัวไปโขกเขาก่อนแต่หลังจากโขกปุ๊บหน้าตาเนม่าก็ต้องเยเกเมื่อเจอรุ่นพี่ใหญ่อย่างเปเป้ปอประมุขที่เดินเข้ามาแยกทั้งคู่จนทำให้เนม่าต้องมาฟ้องบอกเฮ้ยจานฟังหน่อยดิว่าแม่งเกือบจะบีบคอกูตายห่าอาจารย์ไม่คิดจะให้ใบอะไรมันบ้างเลยเหรอกรรมการบอกมึงแค่เกือบตายถ้ากูให้ใบอะไรไปกูอาจตาย อันดับที่ 9 คราวนี้ย้อนไปกุมภาพันธ์ปี 2013 เป็นพี่เปเป้ปอประมุขที่เล่นแบบฟาดงวงฟาดงาใช้ตีนในทางที่ผิดไม่จ้องจะเล่นบอลแต่เล่นคนจนผู้เล่นบาซ่าไม่พอใจในพฤติกรรมห่ำๆแบบนี้ขนาดนักบูโยบุคคลที่ใจเย็นที่สุดยังตะบะแตกกับการกระทำครั้งนี้ไม่ติดว่ามีกรรมการพี่เป้นี่อาจตายคาดงตีนนี้ก็เป็นได้ฮะอันดับที่ 8 ย้อนไปปี 2010 จังหวะนี้เป็นความรุนแรงจากการเข้าประทะของกองหลังอย่างริคาโด คาวันโยที่เข้าวางเท้าใส่เมสซี่ซะหัวทิ่มตามด้วยของสมนาคุณอย่างศอกใส่ที่ใบหน้าไปอีกดอกเมื่อไปศอกใส่หน้ามนุษย์ต่างดาวก็ยาวสิครับงานนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่พอใจอย่างหนักจนเกือบจะเปลี่ยนชนิดกีฬาเล่นจากบอลมาเป็นมวยหมู่กันซะแล้วซึ่งสุดท้ายกรรมการก็ได้ให้ใบเหลืองทั้งคู่เป็นการเตือนสติ อันดับที่ 7 แมตช์เดียวกันกับเมื่อกี้คราวนี้เป็นสตาร์พันล้านอย่างโรนัลโดที่ไปผลักแขนหลวงพี่เป๊ปวัดบาซ่าที่พยายามล้อตัวเขาที่ไม่ยอมคืนบอลให้แบบตรงๆแถมรอบนี้อารมณ์บอดจอยกับอิเนสตาไปอีกดอกและการกระทำครั้งนี้สร้างความโมโหให้นักเตะบาซ่าวิ่งเข้ามาหาเรื่องกับ CR7 กันเพียบจนเกือบเกิดการตะลุมบอลในสนามแต่ยังดีที่ไม่มีอะไรเกินเลยกันไปมากกว่านี้ฮะ อันดับที่ 6 เป็นเอลกลาซิโก้ที่พี่หลุยฟิโก้ต้องจำไม่เคยลืมเลือนเป็นแน่เพราะนี่คือการต้อนรับอย่างอบอุ่นของผู้เล่นอย่างหลุยฟิโก้ที่บังอาจย้ายจากบาซ่าไปมาดริดซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แฟนบอลบาซ่าอย่างมากจนแมตช์นั้นจังหวะเตะมุมนี่แฟนๆต่างแห่แหนกันให้กำลังใจด้วยขวดน้ำขยะหรือแม้กระทั่งหัวหมูก็มีพุ่งลงมาเรียกง่ายๆว่าความรักที่แฟนบาซ่าแสดงออกต่อนั้นหลุยฟิโก้ในคืนวันนั้นเล่นเอาภารโรงสนามคัมนูนี่ปาดน้ำตาร้องไห้เลยขยะแม่งโคตรเยอะ อันดับที่ 5 ย้อนไปเมษายนปี 2011 อาเบลัวจังหวะนัวแกไปย่ำลงบนเท้าของพี่บิยาจนเรียกร้องหาอาดังลั่นซึ่งพี่รามอสเห็นก็เดินไปช่วยอุ้มบิยาขึ้นมาเพื่อบอกว่าอย่าแกล้งเจ็บและการกระทำดอกนี้เล่นเอาฝ่ายมานั่งสำรองบาซ่าไม่พอใจแทบจะปาขี้ใส่สนามทั้งเคลียร์ทั้งเถียงกันอยู่นานสุดท้ายไม่มีใครหน้าไหนได้รับใบอะไรแม้แต่คนเดียวเสียเวลาจริงๆ อันดับที่ 4 รอบนี้พี่เมสซี่แกทำจังไรเตะบอลไปอัดหน้าแฟนๆโดยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่อย่างไรและแน่นอนว่าทำแบบนี้เรื่องต้องมาแน่และก็เป็นคนเดิมคือพี่เปเป้ปอประมุขเข้ามาต่อว่าว่าเฮ้ยสัตว์มึงเรียนรู้วัฒนธรรมมนุษย์บ้างเปล่าที่มึงทำเมื่อกี้ในโลกของกูเขาหมายถึงหาเรื่องเว้ยสุดท้ายก็ยังดีที่ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านี้ทั้งเปเป้และเมสซี่ก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อทั้งคู่ฮะ อันดับที่ 3 ความเดือดมาเต็มสุดเมื่อพี่รามอสไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หลังจากที่พี่มอสแกเสียบเมสซี่เข้าเต็มตีนแค่นั้นยังไม่พอพี่มอสยังจะไปผลักนับปูล้มหัวทิ่มไปอีกคนเมื่อความเดือดมาถึงขีดสุดกรรมการจึงให้ใบแดงเพื่อหยุดสถานการณ์พี่มอสโดนไล่ออกไปพักสงบสติอารมณ์ที่ข้างสนามและคืนวันนั้นมาดริดโดนพิชิตไปเละเทะ5-0อันดับที่ 2 จังหวะนี้บาซ่าทำประตูเข้าไปได้และดีใจสไตล์ยียวนกวนประสาทจนเปเป้ตะบะแตกแหกกระเจิงไม่พอใจและไปทำสงครามน้ำลายจนโดนผลักล้มหัวทิ่มจิ้มย่าไปแต่ไม่พอแค่นั้นพี่บุตเกตแกยังมีจังหวะแถมเอาสตั๊ดไปเหยียบหน้าให้เป็นรอยที่ระลึกอีกสุดท้ายเหตุการณ์บานปลายจนปลายบานกรรมการจึงไล่ทั้งเปเป้และฟาเบกัสออกไปทั้งคู่เพื่อลดอุณหภูมิความเดือดลงมาหน่อย อันดับที่ 1นี่เป็นเหตุการณ์ที่เดือดสุดๆเริ่มจากการเข้าสกัดของมาเซโลที่โดนใบแดงทันทีและสร้างความวุ่นวายจนกลายเป็นการตะลุมบอลนักเตะทั้งสองฝั่งหวังจะวอกันโชว์คนดูสติแตกจะต่อยตีท่าเดียวนับเป็นเอลกลาซิโกที่ดุเดือดเลือดพล่านที่สุดแล้วในเอลกลาซิโกยุคนี้ และนี่คือขอบสนาม top 10 เอลกลาซิโก้ไหนถูกใจท่านบ้างอย่าลืมเม้นไลค์บอกกันไว้ด้วยนะครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจ ขอบสนาม top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่